ไป ลุย สั่งสอน
เออ สี่คนค่ะสี่คน
ไป
น่ารัก
กี่คนก็ลุยเอาให้ครบกิจกรรมทุกคนจัดการ
เออ สี่คนเอาแบบน่ารักน่ารักค่ะทุกคนสี่คนสี่คนสี่คน
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหมเนี่ย
จริงๆเป็นคติห้องหนูพี่เข้ม
อ๋อเหรอ
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม ขอบคุณค่ะพี่อาเดขอบคุณค่ะพี่แอล
มา ค่อยๆมา ค่อยๆมาแล้วรอเก็บไว้ตอนท้ายด้วยนะพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
ขอบคุณค่ะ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 พี่ตาขอบคุณค่ะพี่ต้า อ่ะคูณ3แล้วค่ะทุกคนคูณ3แล้วค่ะ
ไป
ไป
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อาเดขอบคุณค่ะ
นายแอดบอกให้สู้นายแอดบอกให้สู้ทุกคนสู้เร็ว
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อาเดขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะพี่อาเดขอบคุณค่ะ
ทุกคนสู้เร็ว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  แค่อยู่จังหวัดไหน พิจิตรครับ
พี่อาเดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อาเดขอบคุณค่ะ พี่ตุ๊กตาขอบคุณใจส้มค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องนั้นมีนวมไหมคะห้องพี่เข้มใช้นวมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อาเดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกสักเพลงไหมคะ แบ่งปันรอยยิ้ม ใช่ค่ะสติกเกอร์แพรวาทำเองครับแต่ว่ามันมีอันที่เพิ่งลงเซตใหม่อันนั้นจ้างค่ะ แต่ว่าอันที่เป็น MVP ทั้งหลายอันนั้นแพรวาทำเองค่ะ
เลย
ใช่ถ้าอันที่พี่ฮาได้เพิ่งส่งอันเนี้ยจ้างค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเซตอันที่แบบเป็นพี่ GT อันก่อนอ่ะอันนั้นอะแพรวาทำเองค่ะ
เลยจริงๆ ผมโอเค ผมโอเคจริงๆตามคาด
ขอบคุณค่ะพี่ฮาเดนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
เราสู้เต็มที่แล้ว มา เราขอขอบคุณ พี่อ้อ พี่อลัมซาลาเปา
เอาหนูทำไม่เป็นนะ
โลหะ เข้ม
ไม่ใช่ทำไม่เป็นหรอกตอนที่จ้างอะทำไม่เป็น
ยองเอาครับไม่เป็นไรครับเรา
<laughs>
<laughs> สนุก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 
สนุกเล่นกันแบบกระชับมิตรเล่นกันแบบกระชับมิตร
ไปไหนต่อเนี่ย แพรว่าไปไหนต่อ
ไม่ได้ไปไหนต่อค่ะ อันนี้ชุดอยู่บ้านปกติค่ะ แต่งหน้าทำผมอยู่บ้านค่ะ
เหรอ
<laughs>
จริงวะ
ไม่ถ่ายงานนิดนึงถ่ายงานนิดนึงแต่ถ่ายเสร็จแล้วอันนี้ว่างแล้วค่ะตอนนี้ว่างแล้ว
อ่า นาล่าอีกแล้วถูกต้องครับ เป็นเรื่องปกติของผม ไม่ต้องใส่ใจ
ไปขอบคุณค่ะพี่เข้มขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับไว้เจอกัน
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ทุกคนทำได้ดีมากครับ ไม่เป็นไร โอเค ทำได้ดีแล้วครับทำได้ดีแล้วแค่ได้ร่วมสนุกกันก็ถือว่า โอเคแล้ว เราจะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ยอมให้สาวยอมให้สาวยอมให้สาว บอดสู้เต็มที่แล้วจริงๆ ใช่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 ทุกคนสู้เต็มที่แล้วครับ แต่โอเคเราสนุกสนุกผมพูดคำว่าโอเค 4-5 รอบแล้ว โอเค ชะนีแก่รักจริงนะชื่อเพลงเหรอ ชะนีแก่รักจริงนะมันคือชื่อเพลงเหรอ ชะนีแก่ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย ชะทิงน้องน้อยเปล่า โอเคป่ะนี่โอเค ผมจะไปเป็นนี่อย่างนี้อ่อนภาษาทำนี่ แมนบอสันเนาะ โอเคแค่ทุกคนมวนผมกับมวน แต่อย่าเฮ็ดให้ผมแพ้จักเทียหลังจากนี้ คำบอกขั้นไอ้เวิร์นบอกเพิ่งสิบอกประมาณนี้ละ หายไปกี่วัน เอออ๋อไม่ใช่ อุ้ยเวนเกอร์เท่าไหร่วะเนี่ย เวนเกอร์เท่าไหร่อ่ะ บวก8บวก8เลย โอ้ว้าวว้าวว้าว บวก8หมดเลยว่ะ Break him.